โอเคกราบสวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาสอนต่อสาย Lan สำหรับ Cat 5 cat 6 นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผมนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาต่อสาย Lan เนาะนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับก็คือ1ครับคีมย้ำหัวสาย Lan นะครับ อันนี้ของ G-Link ก็จะมีคุณภาพหน่อย แต่ถ้าเป็นของ No Name อย่างนี้นะครับ ก็จะย้ำหัวไม่ค่อยได้นะครับ หัว Cat 5 cat 6 นี่คือล้มนะครับผมย้ำแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังตัด สาย Lan อะไรได้ตรงเป๊ะนะครับ อันนี้ก็ราคาก็หลักร้อยนะครับ ซื้อมาก็ใช้ได้พอสมควรนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเครื่อง test เน็ตนะครับ อันนี้ก็แถมมากับเจ้าตัวนี้นะครับผมครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้แบบสี่เหลี่ยมนะครับ แบต9โวลต์นะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีก็ใช้เสียบกับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณแล้วก็ test เน็ตเอาแบบนั้นก็น่าจะได้เหมือนกันครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือสาย Lan ที่เราต้องใช้นะครับ อันนี้ก็สาย Lan นะครับ ประมาณนี้นะครับ สาย Lan ของเรานะครับ สาย Lan บวกกับ ต่อไปก็คือบวกกับอะไร บวกกับเป็น หัวนะครับ หัว Lan นะครับ อันนี้เป็น cat 6นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปคือเป็นกรรไกรนะครับ กรรไกรอันนี้ขอแนะนำให้เป็นคมๆนะครับ ถ้าไม่คมมันก็จะตัดไม่ค่อยได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มมาปลอกสายกันเลยนะครับ อันนี้ผมปอกสายผมใช้เป็นเจ้าตัว สาย Lan เอ้ยใช้สาย Lan หัวย้ำสาย Lan ของ G-Link นะครับ รุ่น GLT 315 นะครับ ตรงนี้จะมีทั้งปลอกและก็ย้ำไปในตัวได้เลยนะครับ แต่ที่ผมลองย้ำดูแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะครับชึบ นี่ครับ งัดง่ายนะครับ แล้วก็จะปอก โอเคเราระวังก่อน <laughs> ระวังก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้น่าจะดีอันนี้ผมส่วนตัวผมยังไม่ลองนะ ผมอยากรู้ว่ามันอาจจะย้ำหัวได้แม่นกว่านะครับ ใครจะไปรู้นะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้นะครับ เก็บไว้นะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ปอกได้ ง่ายนะครับ ปอกสาย Lan นะครับ เราจะปอก ให้มันระยะนะครับ ยาวสักเล็กน้อยนะครับผมนะครับ ชึบนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เนี่ยให้มันลงล็อกตรงนี้นะครับ มันจะมีรูลงล็อกแล้วก็ วางไว้แล้วก็หมุนครับ อันนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าสาย Lan ไม่ได้คุณภาพ มันก็จะ ตัดได้ง่ายนะครับ เกินไปนะครับ มันก็จะขาดได้นะครับ ดูดีๆนะครับผมนะครับ โอเคได้แล้วนะครับผม ต่อไปสายแลน จะมีทั้งหมดอยู่8สายนะครับแต่ยี่ห้อบางยี่ห้อก็จะมีเป็นสาย ground เข้ามานะครับ โอเคมาสายเส้นแรก สายเส้นแรกจะเป็นเส้นสี ขาวสลับกับส้มนะครับสายเส้นที่2จะเป็นเส้นสีส้มนะครับสายเส้นที่3จะเป็นขาวและก็เขียวนะครับ สายเส้นที่4จะเป็นน้ำเงินนะครับสายเส้นที่5จะเป็นขาวสลับกับน้ำเงิน สายเส้นที่6จะเป็นสายสีเขียวนะครับสายเส้นที่7จะเป็นขาวน้ำตาลนะครับสายสุดท้ายเป็นสายที่8คือสายน้ำตาลนั่นเองนะครับไปแล้วก็จะเล่นครับ เรียงเล่นเลยนะ บอกก่อนนะครับว่าบางยี่ห้อสายแลนบางยี่ห้ออาจจะไม่มีสีสันให้เห็นเด่นตานะก็พยายามจับให้มันตรงกับหัวท้ายมันตรงกันก็พอนะครับก็ใช้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วแต่ว่า บางยี่ห้อก็ต้องแบบ เล่นสีตรงสีนะเพื่อการ service ในอนาคตนะครับผมนะครับไปสายเส้นแรกนะครับสายเส้นสีแรกนะครับเราจะมาเรียงเลยคือขาวส้มนะครับ ขาวส้ม ส้ม ขาวเขียวไหนว่าขาวเขียว นี่ขาวเขียวใช่ละ ขาวเขียว ขาวเขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลสุดท้ายเสร็จสิ้นนะครับ ให้เราเรียงกัน แบบนี้นะครับ จับตรงนี้ไว้ครับกดจิกเอาไว้แล้วก็รีดนะครับ ให้มันตรงๆนะครับ พยายามให้มันรีดให้มันตรงๆก็พอนะครับมันก็จะใช้ได้พอสมควรแล้วนะครับ นี่แล้วก็ต่อไปคือ ตัดสายแลนครับ อย่าให้มันเหลือยาวจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้า มันเหลือยาวจนเกินไป เวลาเข้าหัวมันก็จะเหลือเยอะนะครับเนี่ยส่วนนี้มันก็จะเหลือเยอะนะครับทำให้โอกาสหลุดออกได้ง่ายนะครับ ได้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราใช้เป็น หัวแลนนะครับหัวแลนเนี่ยนะครับ มันจะมี2ฝั่งนะครับให้เราเอาฝั่งที่เป็นด้าน เนี่ยฟาดด้านคีบเนี่ยเอาออกไปนอกตัวนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับ ลงก็ดันเข้าไปนะครับปึ๊บนะครับ โอเคดันเข้าไปให้มันสุดๆนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับว่า เช็คดูบริเวณตรงนี้ว่ามันดันสุดครบทุกอันยังนะครับ อันนี้ผมว่า ดันครบทุกอันแล้วนะครับ ดูครับ สายเส้นทุกอย่างมาครบแล้ว ต่อไปก็ใช้เป็น เจ้าตัวครีมนะครับ ใส่เข้าไปช่อง8 พินนะครับ ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ว่า8 พินเนาะ เห็นไหม8 พินนะครับ 8P นะครับ ดันเข้าไปนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็กด ค้างไว้ แน่นๆครับค้างไว้5 วินาที เสร็จครับ หัวแลนที่ออกมาก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ แต่ถือว่าก็ดันกดเข้าไปได้สุดระดับหนึ่งนะครับ เอาย้ำอีกรอบหนึ่งครับผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งครับ โอเคหัวแลน ได้นะครับได้สนิทเลยครับ เราจับดูข้างล่างนะครับ ถ้าได้คุณภาพเนี่ยสายแลนมันก็จะ ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ย้ำ ได้นะครับ ย้ำได้เหมือนกันแต่ว่ามันย้ำไม่ค่อยได้สุดเท่าตัวนี้นะผมรู้สึกได้นะครับ สัมผัสแรงบีบแล้วนะครับอันนี้น่าจะดีกว่านะครับเนี่ยหัวมันตรงกว่า ต่อไปก็ ทำอีกฝั่งนะครับทำอีกฝั่งเหมือนกันนะครับ ชึบ เหมือนเดิมครับก็ใช้เป็น เจ้าตัวนี้ครับ ปลอกเหมือนเดิมครับ หมุนครับปึ๊บนี่เห็นไหม ได้แล้วครับผม เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บ อุปกรณ์ก่อนนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ตัวนี้ก็หมดประโยชน์แล้วครับ ไปเหมือนเดิมครับเรียงสายนะครับ ทำให้เร็วคราวนี้นะครับแต่ต้องถูกด้วยนะครับ ม้วนสายมาก่อน นะครับม้วนสายมาก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ของทางโรงงานเขาก็จะ ดีกว่าตรงที่ว่าเขาก็จะม้วนสายมาแบบ แน่นหนากว่าเนาะนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ เอามาใช้งานนะครับซื้อเป็นม้วนมันก็ถูกกว่านะครับแต่ว่าเรื่องการย้ำหัวคุณก็ต้องแม่น ในระดับหนึ่งของคุณ ไปรีดสายนะครับ เหมือนเดิมครับ ขาวส้ม ส้ม สองเส้นละนะครับ ก็รีดไปก่อนนะให้มันตรงๆก่อนนะครับ ขาวส้มๆนะครับ ขาวน้ำเงิน นะครับ ไม่ใช่ขาวส้มๆขาวเขียว ขาวส้มๆขาวเขียว ชึบขาวเขียว น้ำเงิน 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 ขาวน้ำเงิน เขียว ขาว น้ำตาล แล้วก็น้ำตาลสุดท้ายนะครับเสร็จสิ้นนะครับนี่คือได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ รีดก่อนนะครับ ชิปรีดเลยครับ เราก็จะบีบ ให้แน่นนะครับ ลืมไปเก็บอุปกรณ์แล้วผมลืมไปว่ามันต้องตัดอีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ ชึบ โอเคครับ ดัน ชึบ ยืดสายนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ที่สายมันตรงๆนะครับผม อย่าปล่อยนะครับถ้าปล่อยนี่คือซวยนะครับจิกเอาไว้ก่อน เหมือนเดิมครับหัว ตรงนี้ต้องดันออกนะครับ ดันออกนะครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยครับแน่นทุกอันนะครับ ใช้ตัวนี้ย้ำเหมือนเดิมครับ8 พินสวม ย้ำ5วินาทีครับ 1 2 3 4 5 ปล่อย แน่นแล้วก็ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับเพื่อความแน่นสักนิดหนึ่งครับ 1 2 3 4 5เสร็จสิ้น เรียบร้อยครับแล้วก็จะได้ หัวแลนแบบนี้ครับ สองสายผลงานถือว่า ออกมาได้ดีครับเห็นไหม โอเคต่อไปครับเราจะไปการเทส สายแลนเรานะครับว่าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ไหมอันนี้ก็ซื้อมานะครับราคาไม่กี่บาทหรอกนะครับหลักสิบเหมือนกันนะครับ หลักสิบหลักร้อยนะครับ อันนี้ใช้ถ่านเหมือนเดิมครับ ถ่าน9โวลต์นะครับ นี่ครับ1ฝั่ง2ฝั่งนะครับ เสียบแล้วนะครับ เปิดเครื่อง test นะครับ ดูครับ1 2มา3มา4เอา6 5มาแล้วโอเคนะครับ ก็ถือว่าเน็ตมาแล้วตอนนี้นะครับถือว่าสายสัญญาณมา เสถียรอยู่ระดับหนึ่งครับ4 5 6 7 8ครบนะครับ1 2 3 4โอเคมา5 6 7 8โอเค ครบครับ G นี่คือกราวไม่มีปัญหาครับเรียบร้อยครับผมก็ตอนนี้ก็ถือว่าสายแลนเราใช้งานได้ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับว่าสายแลนคุณภาพเราจะดีขนาดไหนนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับผม โอเคครับเมื่อกี้ดูใหม่อีกรอบนะครับผมสังเกตว่า สายเส้นที่5กับเส้นที่6สลับกันนะครับอันนี้ถ้าเกิดเทสผ่านนะครับมันก็จะไล่ตรงกันหมดเห็นไหม3 4 6มันไปเส้นที่6นะครับ เห็นไหม แสดงว่าหัวฝั่งนี้นะครับ สลับผิดสายนะครับผมก็เลยดูนะครับ ดูดีนะครับ จริงด้วยครับเนี่ย เส้นที่5กับเส้นที่6มันสลับกันครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องตัด <laughs> ใหม่นะครับเดี๋ยวลองเทดูนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคอันนี้คือ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดีๆครับมันจะตรงกัน1ครับเส้นที่2มาแล้ว3 4 5 6 7แล้วก็8เรียบร้อยครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ การต่อสายแลนก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ นี่ครบตรงทุกอันเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนเพี้ยนเลยนะครับ แต่ดู